คลิปที่แล้วนะคะ เราตกปลา คลิปนี้เราจะมาตกเป็ดกัน เดี๋ยวมาดูว่าจะยากกว่าคลิปที่แล้วไหม เริ่มเลย
ไม่เอาแม่เป็ด
อ้าวอ้าว
แม่เป็ด แม่เป็ดมีสองตัว
หนึ่งตัว สอง
หนึ่ง เอ้ยสองแล้ว สามแล้ว
อ้าวพร้อมกัน
เอ้า อุ้ยได้เร็วอ่ะ
มันก็ไม่ได้ยาก แต่แค่ ยากกว่า อ่ะตาม
ก็เหนื่อยจังเลย
อ่า
เป็นยังไงมันยากกว่าไหม
แล้ว โอ้
มันยากกว่าตกปลาไหม
ยากกว่าตกปลานิด
มันต้องใช้สมาธิมากกว่าใช่ไหมเพราะว่ามันจะต้องร้อยไปในเป็ดเนี่ยเป็ดมันมีอะไรนะ นี่
มีห่วง
มันต้องมีห่วงมันต้องร้อยไปอย่างนี้มันเลยยากกว่าใช้สมาธิมากกว่า แล้วสนุกไหมอะ
สนุกค่ะ
เอมี่หนุกเปล่า
สนุกค่ะ
<laughs> เอาเอาเอา
อ้าว
เฮ้ยดีเลยเราจะได้เล่น 3-4 คน เอานู่นอ่ะ
เออ
มา
อ่ะตกต่อ
อีกรอบนึง กระจายกระจุยกระจาย
ฝึกสมาธิ
กระจายกระจุย
กระจุยกระจาย
<laughs>
โอ้ยหนาวอย่าเพิ่ง
เอาห่มผ้าเอาห่มผ้า
อ้าวตาย
เอ๊ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เรื่องแม่ปิด อุ้ย นี่นะ เอ๊ะอ่ะ
อันนี้มันเรียกว่าการตกปลาตกเป็ดเหรอคะ
<laughs> ตกเป็ดนะไม่ใช่ฉกเป็ด
จุบ
<laughs>
เนื้อสายตัว อ้าเป็นสี่ตัวแล้ว อุ้ยได้แล้ว พี่บีไม่ได้เยอะแล้วนะ
พี่ก็ได้เยอะอยู่ อ้าว
อืมอย่าหัวร้อนสิครับ
อืม
ได้ไหมครับได้ไหมครับเอาเอา <laughs> หัวร้อนหัวร้อนเอมี่หัวร้อน
ฉกเป็ดอันนี้ฉก
ฉกเป็ดอีกแล้ว โอเค
เอาละกัน
จบคลิป
นับนะ
นับนับ
โอ้โหเหมือนมีจะได้เยอะกว่านะเพราะว่าอะไรรู้ไหม ไหน 7
เพราะว่าเอมี่ฉก
1 2 3 4 5 6 7
โอ้ได้เท่ากันเล
เท่ากัน
ยเสมอกัน
อยากเล่นอีกรอบหนึ่ง
ไปปิดคลิป
อยากเล่นอีกรอบหนึ่ง
บ๊ายบาย
อยากเล่นอีกรอบหนึ่ง